กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร ผู้เบิ่งรายการ ฟังรายการโจพารวย ก็ขอให้ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคน ก็ขอประทานอภัยเด้อ เลขมันไทยมันออก มันก็ออกแปลกๆ ต่างๆ มันออกแต่หาบกับหามกับตอง มันก็เลยบ่ค่อยมีผู้ถืกปานใด บ่ออกตามที่ว่าเฮาคิดไว้ ก็ออกไปตามของเขา ออกเบิ้ลออกหามมานี่ ตานี่มานี่ว่า มีเบิ้ล มีหาม มีหาบ เลขลาว ก็ผู้โชคก็มี ผู้บ่โชคก็มี เลขไทยผู้โชคก็มี ผู้บ่โชคก็มี มันก็เป็นนำบุญวาสนาพาได้พาฮ่างพามีของไผของมัน นี่ก็ได้ เฮาก็แบ่งให้กันบ่ได้ บุญหนุนนี่บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกออกได้ คือไม้ผ่ากลาง มันก็แม่นความตำราว่าก็ได้ นี่ก็ได้ ขอญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยสู่ผู้ทุกคน ให้มีสติปัญญา เฮาจะไปเชื่อหลาย บ่มีผู้ใดฝันได้เลขทุกงวด บ่มีไผคำนวณเลขเข้าทุกงวด นี่ก็มันก็เป็นธรรมดา ก็ขอให้ญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยสู่ผู้ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในจิตใจและร่างกายเด้อ ความดีเข้ามา ความบ่ดีออกไป ใกล้ปีใหม่แล้ว ไปเที่ยวลาวก็สิให้โจ แอดโจเว้าสู่ฟังเด้อ มันเป็นจั่งใดก็ได้ เอาเชิญแอดโจ
กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนามื้อวานข้ามโขงไปเนาะ ก็สำเร็จเนาะค่ะ หลังจากรัฐบาลไทยผ่านไปเนาะค่ะ ไทยงวดนี้ก็บ่เป็นหยัง บ่สำเร็จเนาะค่ะ แต่ว่างวดก่อนก็ผู้ใดเพิ่นก็ได้หลายอยู่เนาะ สามตัว สองตัว หลักร้อยก็มา แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็มีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นบางท่านบางคนเนาะ ก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่ บัดนี้ปู่แก้ให้แล้วเนาะค่ะ แก้ให้แล้ว มาเอาลาว ได้ลาวอยู่เนาะค่ะ มื้อวานนี้ลาวก็เข้าอยู่ วิ่งรูด 0 เนาะค่ะ เข้า 0 ลาวออกเมื่อวานก็คือ 224105 เนาะค่ะ สามตัวบนคือ 105 สองตัวล่างคือ 41 เนาะค่ะ ปรากฏว่า 0 วิ่งรูด 0 นี่ โอ้ย คือคักคือแน่เนี่ย คือแม่นนะคะปู่ บัดนี้ให้ 05 เนาะค่ะ ออก 05 ตรงๆ เนาะค่ะปู่เนาะ บนนะ
กับความฝันบ่ได้คำนวณบ่ได้หยังก็เป็นฝัน ฝันว่าเขาบักแตงโมถวายนั่นล่ะ
หมากแตงโมก็เป็นลูกกลมๆ
ถวาย ก็เลยฝันไปจั่งซั้น ก็เลยบักโมมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว เลยตีไป หามันถืก ธรรมดา
จ้ะ
ผู้ว่ามีโชคก็บ่ถืก ก็คือผู้พ่อใหญ่ทายกมาอยู่นี่ล่ะ ก็คุยกัน เคยเว้ากับโจอยู่ว่าซาเล้งขี่ไปหลงทีบหลงแดนนั้นไฟหน้ามันดับ ก็มี 258
อยู่ใน
ซาเล้งคันที่ว่า
ทะเบียน
ขี่ไป จ้ะ บาทเที่ยวออกเที่ยวเข้า
จ้ะ
พ่อใหญ่เรามาอยู่นี่ เราก็เลยบอกเราว่า เอาเงินให้เรา 120 บาทไปซื้อเลข 25 เด้อ บอกเราเท่านั้น คาดสิบ่ได้ เราก็เลยบ่ได้ซื้อ เป็นหยังงัวเราเสีย <laughs> เราเลยบ่ได้ซื้อ
<laughs> ว่า
ยามมื้อเช้ามาเราว่าเอฟซีได้บ่ ก็บ่ได้แล้ว บอกว่าถืกเพิ่นน่ะ เอาคือบอกผม 25 ว่าซั่น ว่าเลข 28 มันออกยาก ให้มันออก 25
25 เพิ่นมาให้ลาวเนาะค่ะ ปู่เนาะ ปู่ให้แนวทางเพื่อนบ้านนะ 25 เพิ่นไปออกไทยนะ แต่ว่าอัดคลิปนี่คืออัดก่อนรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะปู่
แม่น
อัดคลิปลาวนี่ก็อัดก่อนมื้อหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
อัดตอนเช้าของวันเลขออกแม่นบ่ค่ะปู่ลาว หรือว่าเฮาเสาร์อาทิตย์บ่ฮะ รัฐบาลไทยนี่อัดตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ส่วนลาวนี่เฮาอัดไปวันใดฮึค่ะปู่ วันเดียวกันบ่หรือจั่งใด
วันเดียวกัน
จ้ะ เป็นลาวเป็นไทยแม่นค่ะเนาะ ก็เลยว่าฝันก่อนเนาะค่ะ อัดก่อนด้วยลาว ลาวปานใด 25 ถืกบัดนี้ ปัดออกไทยเนาะ บัดนี้ วันเกิดอันนั้นยายแก้วเพิ่น 22 บ่ค่ะปู่
22 ธันวา
แต่ว่าเพิ่นนั่นฝันว่ากระเทยออกลูก
แม่น กระเทยได้ลูก คือกันเนาะ
คือกันกับความเหมือน
เหมือนกันนั่นแหละ
มันก็เลยเป็น 22 ซะ ก็เลย <laughs> กันซั่นคือบ่ว่าฝันไปกินวันเกิดยายแก้วโลดจังซี่เห็นบ่ล่ะ คือสิได้ตีถืกเนาะ
แม่นอยู่ แต่มื้อนั้น น่าว่าน่ะ เอามาจัดวันเกิดให้ยาย บ้าน
จ้ะ
มื้อก่อน คือมื้อก่อนนี่แหละ ยามแลง ยายจัดวันเกิด เอาลูกโป่งมาแทงเล่นนะ ยายก็เลยให้
โอ้ บัดนี้อันเลขอันนี้เนาะค่ะ ปู่เลขคำนวณที่โจถามปู่ว่ามันได้ 5 กับ 6 กับ 4 เด้อว่าซั่นเพิ่นก็มาอยู่เนาะ5กับ 4แต่ว่ามาบนมาล่างบ่ได้มานำกันเนาะค่ะปู่เนาะ คันแม่นเลขปู่ได้ตัวใดเอามาจับใส่กับอันนี้ก็ได้ดีเนาะค่ะปู่05จังซี่เนาะ06 04บ่จังซี่แหม คันลางคนเพิ่นนั่นอยู่แต่ว่าก็จับให้อยู่เนาะ04 05แล้วก็จบที่05บ่ได้ไป06มันก็ออก05พอดี ดับบนตรงๆเอาอยู่อยู่เนาะค่ะ หลักหน่วย9ก็บ่มาหลัก10 7ก็บ่มาแต่ว่าดับล่างนี่ตรงๆเพราะว่ามันอยู่หลายงวดแล้วก็มีบ้างเนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่ล่ะเวลา บ่อยู่ก็โอ้ยดับอยู่ตั้งหลายเดือนแล้ว3 เดือน4 เดือนมาแล้วเนาะค่ะปู่เนาะถ้าเลขดับเอาอยู่อยู่นี่
แม่น
เพราะฉะนั้นก็ บัดนี้คันดับอยู่บัดนี้บ่เข้าเด้บัดนี้ ดับต่อไปเลยดิคันมันออกจังซี่ คัน ผู้ใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะ บ่ชอบก็เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อแนวทางเลขดับให้ทุกงวดนั่นล่ะ คันสิเอาดับบนดับไปกลับนี่ <laughs> บางครั้งมันก็มีแล้วแต่สูตรเนาะค่ะปู่เนาะแม่นบ่
แม่น
เอาบาดนี้สิได้ตามต่อเนาะค่ะ อันลาวนี่เป็นงวดที่89แล้วดิค่ะปู่89 วัน
89นี่มันเข้าจักงวด
โอ้ยบ่ทันได้เบิ่งย้อนหลังอยู่ดิ สถิติย้อนหลังนี่บ่ทันได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิไปนับเบิ่งอยู่ ใกล้ๆสิ้นปีก่อน สิ้นปีนี่ละสิไปนับเบิ่งว่าปีเนี่ยมันเข้าจักงวดสถิตินี่
เลขดับมันดับอยู่บ่89งวด
โอ้ย เดี๋ยวไปย้อนเบิ่งนะคะยังไม่ได้ทำยังไม่เข้าไปดู เอา เดี๋ยวจะสิ้นปีก็สิเช็คเบิ่งนะคะว่า ดับอยู่กี่งวดแล้วก็เข้าจักงวดนะคะสถิติของหลวงปู่อรุณ แต่เฮ็ดคลิปมานี่บ่มีมื้อใดบ่ได้เฮ็ดนี่เล่า มีมื้อเดียวที่ไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นเอง มื้อเดียว ที่ไม่ได้ทำมื้อนั้นติดงานน่ะ เอ้าบัดนี้ตามต่อนะคะปู่รุ่นหลวงปู่ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะปู่เว้าให้ FC ฟังแหน่
ฝันอยู่ เขามาเฮ็ดไฟ มาเฮ็ดไอ้ เครื่องทำน้ำอุ่น ให้ยายนาวา อยู่ต่อไฟจากปริที่38นะ เขาก็เฮ็ดเบิ่งเขาเฮ็ดอยู่ มีผู้ชายมา สองคน คงแท้แต่ว่าผู้หญิงผู้หนึ่งอันนี้เป็นความจริง บ่ฝันเบิ่งเขาเฮ็ด เครื่องทำน้ำอุ่น เขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเขาต่อสายตรง เขาว่ามันช็อตสายตรงไม่ได้ช็อตกระเด้าว่าซั่น เสียงเบากัน ก็เลยมาฝัน ฝันเห็นผู้ชายมาเฮ็ดไฟ ปลั๊กไฟ ไขควงแจกน้ำอุ่นไฟ ก็คือจังอยู่บ้านเลขที่ 38 นั่นละ มีสามคนผู้ชาย ในความฝันบ่มี มีสามคน ชาวบ้านเลขที่ยายแก้ว บ้านเลขที่ 38 มื้อเช้าก็เลยไปเบิ่งเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ มันมีเป็นเบอร์ 5 เบอร์ 5 ก็เลยคิดว่า มันคือออกแล้วเลข 5 มันออกเมื่อกี้มันออก 05 เนาะ
จ้ะ
มันออกแล้วก็เลยว่าเบอร์ 5 ถ้ามันออกมันก็ออกล่างซั่นล่ะ ก็เลยว่าถ้าแม่นเลขจังใดก็วิ่ง 5 วิ่ง 5 กับ 4
วิ่งรูด
เพราะว่า
5 กับ 4 เนาะค่ะ
วิ่งรูด 5
5 กับ 4 เนาะจ้ะ เอา
5 กับ 4 บนนี่มันก็ 4554
4554
3553 เอาผู้ชายสามคน
4554
แม่น
บัดนี้ก็อีก ยังก็อีกต่อ
อีกสามคนก็ 3553 4554 3883
35 38
3883 มีผู้ชายผู้หญิงหนึ่ง มันก็ 51
51
เออ 15 445 แล้วเนาะ ผู้หญิงหนึ่ง
45 35 38 51 เอาแล้วค่ะปู่
แม่ 51 แล้วก็ 51 5 57
57 บ่
ก็นั่นแหละ บ่หลายตัว
57 เอา มี 45 35 38 51 และ 57 เนาะค่ะปู่
แม่น
ห้าชุด
ห้าชุด เอาเท่านั้นแหละ
ตามความฝัน
หลายตัว ความฝันได้เท่านั้น
38 บ้านเลขที่
ที่นี่ 38 ที่บ้านเลขที่ 38
มาติดไฟ มีผู้หญิงผู้ชาย
เขาเฮ็ดปลั๊กไฟ ในความฝันเฮ็ดปลั๊กไฟ บ่มันติดหม้อน้ำ จ้ะ ทำน้ำอุ่น
เอา
แต่ผู้ชายน่ะบ่ฮู้จักว่าเขามาแต่ไส ว่าเป็นช่าง
จ้ะ วิ่งรูด
ใส่สูทช่างเขานั่นน่ะ มีสามคน
ค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 4 5 กับ 4 เน้นตัวใดคะปู่
เน้น 4
เน้นที่ 4 เนาะจ้ะ ของโจจับได้มี
บ่แม่นเด้
ฮะ
มันผู้ชายนี่มันเน้นหาเน้นหา
โอ้เน้น5บ่จ้ะ
แม่น
เสียงผู้ชายเ
ผู้ชายมันเป็นหา
น้นที่5นะคะลอง
วงกลมที่53
นะ เน้น5เนาะค่ะเมื่อกี้ขีดไป4แล้วลอง4เนาะค่ะเน้น5ลอง4จ้ะ
เออ จ้า
อัน45 35 38 51 57เนาะค่ะมีอยู่5ตัวแม่นบ่จ้ะปู่
เออแม่นวงกลมที่53
เน้นที่35 53โจบันเขียน35นี่บ่ได้เอา53นี่ค่ะปู่
เออ บ่ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
จ้ะ38อีกตัวนึงเนาะ บ้านเลขที่ติดที่บ้านเลขที่38ไหม
เออสาม แม่น
แม่นบ่เนาะ
แม่น
อันนี้ตามฝันบ้านเพิ่นติดอยู่บ้านเลขที่38เนาะค่ะ มาเฮ็ด
แม่น
ในฝันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะค่ะปู่แม่นบ่
บ่ผู้ชายผู้เดียวผู้ชายสามคน
อ๋อมีผู้ชาย3คน มีผู้ชายผู้เดียว
ในเขามาเฮ็ดไฟมาเฮ็ดไอ้หม้อน้ำไอ้น้ำอุ่นนั่นมีผู้หญิงผู้หนึ่ง
อ๋อ ก็เลยเอา 4
ผู้ชายสองคน
ก็เลยเอา4รองเนาะค่ะปู่เนาะ4เป็นตัวรอง
แม่น ในความฝันเห็นแต่ผู้ชาย
จ้ะ ก็มาจับใส่52 53 50 51ของโจพารวยก็ได้ <laughs> เลขโจเฮ็ดได้มี2มี3มี0มี1นะคะปู่
อ๋อ
0สิมาอีกบ่เนาะก็บ่แน่คือกันเนาะค่ะปู่เนาะ
ไม่มันแน่นอนมาได้เลขเล่ามันเอาแน่นอนมาได้เด้
จ้ะ
มันเลขหกตัวนี่มีหยังกว่า
บัดนี้ เลข6ตัวลาวที่ออกมาแล้วมันบ่จ้ะ
เออ
มี2 2 4 1 0 5
224105
ค่ะ
มันก็ได้สี่เป็นแปดเป็นเก้าเก้ากับแปดมันก็วิ่งสี่ สี่กับห้าครับมัน ถ้าแม่น เลขวิ่ง ตัวหามันถึงวิ่งมันก็สี่กับห้า ตามสูตรเด้เนี่ย
อ่ะ ดับบน ดับบนนี่เอาตรงๆหรือดับบนไปกลับปู
ดับบน
เอาแบบเดิมบ่
เอา เอาตรงแหละ
เนาะดับบนตรงๆค่ะ
เออ05
ดับบน ตรงๆ มี05บ่ค่ะปูตัวแรก
แม่นอะไรไปเลย15 25 35 45ไปเลย
05 05 15 25 35 45 55
เออ
56 อุ้ย บ่แม่นดิ 45 55
65 55 65
65 75 85
จ้ะ
95 เอา บัดนี้ดับล่างตรงๆ
ล่างตรงก็ 0 0 0 1
01 จ้ะ
11
11 ค่ะ
21
21 ค่ะ
31
31 ค่ะ
41
41 ค่ะ
51
51 ค่ะ
61
61 ค่ะ
71
71 ค่ะ
81
81 ค่ะ
91
91 ค่ะ
นั่นแหละ
ดับหลักหน่วยบน
หน่วยบนดับ 5
10 จ้ะ
10 บนดับ 0
หน่วยคือได้ 0 จ้ะ <laughs> บัดนี้อันนั้นล่างบัดนี้
หน่วยล่างดับ 1
10 10 ล่าง
10 ล่างดับ 4
10 ล่างดับ 4
อย่าไปเชื่อเด้อเลขดับ มันบ่มีแนวอยู่เด้ เขาลงทุกลูก บ่ได้เกี่ยวว่าดับบ่ดับ อยู่บ่อยู่เด้ มันลงทุกลูกเด้อ
<coughs> เอาไปเบิ่งก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่
เออ ไปพิจารณาเบิ่งกันเด้อ
แนวทางเพื่อนบ้านลาวเด้อค่ะ ของงวดนี้ ปู่ขออนุญาตทวนตัวเลขก่อนเด้อค่ะ
จ้า
ความฝันนะคะ ความฝันของปู่ ฝันเกี่ยวกับคนมาเฮ็ดไฟเนาะค่ะ ติดทำไฟที่บ้านเลขที่ 38 เนาะ มีผู้ชายมานะ แล้วก็เรื่องจริงเพิ่นก็มาติดเครื่องน้ำอุ่นอีหลี อยู่บ้านเลขที่ 38 แล้วก็ปู่เลยให้วิ่งรูด
แม่น
5 กับ 4 เน้น 5 แล้วค่ะ แล้วก็จับให้ที่ 45 35 38 51 57 เน้นที่ 35 และ 38 เนาะค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่ที่เพิ่นในความฝันก็คือบ้านเลขที่ 38 อย่าลืมกลับด้วยเนาะ ส่วนเลขที่แอดเฮ็ดทำออกมาก็มี 2 มี 3 มี 0 มี 1 เนาะค่ะ ไม่ชอบ 0 ก็ตัด 0 ออกก็ได้เนาะ คือจังหว่างหั้นเนาะค่ะ ปู่เนาะ ปู่ได้ 0 กับ 2 นี่ไหม โจได้ 5 6 4 ก็มาจับใส่กับอันนี้ก็ได้เนาะค่ะ ปู่เนาะ
จ้า
จับใส่เลขที่ทำมานี่นะ ที่โจทำไว้นะ และเลขดับบนตรงๆ 05 15 25 35 45 55 65 75 85 95 ดับหลักหน่วยบนมี 5 ดับหลักสิบบนคือ 0 นะคะ ส่วนดับล่างตรงๆ 01 11 21 31 41 51 61 71 81 91 เนาะค่ะ แล้วก็ดับหลักหน่วย ล่างคือ 1 ดับหลัก 10 ล่างคือ 4 เนาะค่ะ แต่ว่า
จ้ะ
ดับของปู่นี่มีทั้ง 0 ทั้ง 1 เด้อของโจพารวย <laughs> อ่ะ อันนี้ผู้ใดใคร
สูตร
จ้ะ ใครอยากร่วมค่าน้ำใจเนาะค่ะ ค่ากาแฟหรือค่าเสื้อกันหนาวผ้าห่มให้ปู่ ก็ตามนี้เนาะค่ะ ข้างล่างนี่เด้อค่ะ ชื่อประสบแก้วเนาะค่ะ ประสบแก้ว เพิ่นเป็นน้องสาวปู่เด้อค่ะ เอาตามนี้เนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะ แคปไปเบิ่ง เอาปู่ บาดนี้ได้เวลาแล้วค่ะปู่
ได้เวลาแล้วเด้อ ญาติโยม สิหมดปีใหม่แล้ว หมดปีเก่า เว้าผิดเนาะ ปีเก่าหมดไป ปีใหม่เข้ามา ผู้ใดฟังรายการโจพารวย ปีนี้ทุกข์ยากปากหมอง ปีนี้ทนทุกข์ทรมาน เจ็บป่วยไข้กะซ้ำ เป็นหนี้เป็นสินอุกอัง อังเทนำครอบครัวก็ขอให้หาย สู่ผู้สู่คน ปีใหม่ก็สิ่งใหม่ๆ เข้ามา ตั้งจิตตั้งใจใหม่ มีเคราะห์ปีเคราะห์เดือน เคราะห์มื้อเคราะห์วัน กรรมเก่าก็ดี กรรมใหม่ก็ดี กรรมจำได้ก็ดี จำบ่ได้ก็ดี ก็หายสู่ผู้สู่คน ปีใหม่มาคิดสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนา ปรารถนาเงินหลั่งไหลเทมา ปรารถนาทองก็หลั่งไหลเทมา ได้กินได้ทาน ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างกุฏิวิหาร สร้างแปลงประตูโขง สร้างกฐินผ้าป่า ซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัด ให้ได้เข้าวัดสู่ผู้สู่คน ให้อายุ 90 ปีขึ้น สู่ผู้สู่คนเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็ก้าวดี 10 ดี ให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเทมาสู่ผู้สู่คนเด้อ ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คน ผู้ใดฟังรายการโจพารวยก็ได้ ขอให้มีแต่สุขแต่ชัยเด้อ สาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อนบ้านลาวพัฒนา ตามฝันเนาะค่ะ ฝันแรก คันแม่นว่ามีฝันอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิตามให้มื้ออื่นอีกเนาะ ฝันแรก เพิ่นเน้นให้ ปู่เน้นให้อยู่สองหางเนาะค่ะ ผู้งบหน่อยก็เอาไปตามนั้นเนาะค่ะ มีดับบนตรงๆ ก็เอาอยู่อยู่เนาะค่ะ ดับล่างตรงๆ เพิ่งหลุดไปก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคันหลุดแล้วมันบ่มาแล้วเนาะค่ะ บ่มาอีหลี ก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ใครเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อ ผู้ใดกดให้เนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัวสองตัวเป็นลาวพรุ่งนี้ ขอให้รวยทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไทย สลากกินแบ่งไทย ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกทุกๆ รางวัลที่มี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ